ที่อเมริกาไม่ดีเท่าที่ทุกคนคิดไว้ครับ
คือตอนนี้ครับผมอยู่กับแฮชครับฝรั่งไทยแท้ๆครับนี่แฮชก็อยู่อเมริกาครับแล้วก็อยู่กับไม้ครับ นี่ไม้นี่ก็บินยุโรปเป็นว่าเล่นเลยนะฮะอ่ะโอเค เฮ้ยอยากรู้มากๆเลยแฮชในมุมของแบบว่าเรียกว่าการอยู่อเมริกาจริงๆอ่ะ
อือฮึ
มันมันดีไหมมันเป็นยังไงบ้าง
อย่าไปเชื่อใจใครง่ายๆครับอเมริกามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ
ทำทำไมอเมริกาถึงไม่ได้ดีขนาดนั้นนะมันมันลองลองยกเคสตัวอย่างให้ฟังหน่อยเลย
ไม่มีใส่ชีตูดครับพี่
เฮ้ย
<laughs> ก็จริงๆนะถ้าเปรียบเทียบตรงๆอ่ะมันไม่ได้สะอาดเท่ากับที่ไทยครับคนไร้บ้านก็เยอะด้วยครับ
อืม
ก็บางคนอาจจะคิดว่าเงินเดือนก็เยอะได้เงินเยอะนะครับแต่โหค่าใช้จ่ายก็เยอะกว่านะครับบางทีครับ
อืม
ใช่
ไอ้คนไร้บ้านนี้นี่แล้วมันมีเกี่ยวอะไรกับเราวะ
ถ้ามันเกี่ยวอะไรกับเราก็เราก็จะเห็นเขาใช่ไหมเราก็จะแบบรู้สึกสงสารนะครับ
อืม
จริงๆแล้วแบบถามว่ามีผลกระทบไหมมันก็มีแหละนะครับเราเห็นเขาเราแบบอยากจะอยากจะไปช่วยเขาอะไรเงี้ยฮะไอ้ก็เคยแบบพาหลายๆคนไป ไปเลี้ยงข้าวให้อะไรพวกนี้ครับคนแปลกหน้าไม่เคยรู้จักนะครับเคยไปแจกอาหารไทยหรือหรือว่าอะไรพวกนี้ให้เขาด้วยครับก็นี่แหละนะครับแต่ถ้าพูดถึงในมุมมองแบบว่า
อืม
นักการเมืองนะครับอ่านะครับประชาชนทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมในการสร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศนะครับ
อืม
เพื่อว่าประเทศจะได้เดินไปข้างหน้าครับแต่อเมริกามันมีปัญหาเรื่องอ่า เรื่องการรักษาอะไรต่างๆที่โรงพยาบาลหรือว่าอะไรพวกนี้ครับเนื่องจากว่าราคามันแพงมันแรงครับมันเข้าถึงทุกคนไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นก็จะมีคนติดยาเสพติดหรือว่ามีปัญหาทาง อ่าสมองนิดนึงก็มีครับเป็นโรคซึมเศร้าก็เป็นนะครับหลายๆคนนะฮะก็เขาว่าจะแบบโดนสถานการณ์หรือว่าโดนอะไรต่างๆไม่ดีครับ
อืม
จนจะมาตกอยู่เป็นคนไร้บ้านแบบนี้ครับ
โอ้โหนี่คือเรื่องจากฝั่งอเมริกานะอ่ะ ทีนี้มาฟังของไม้กันฝั่งยุโรปเป็นไงบ้าง
ครับฝั่งยุโรปเนาะสถานที่ท่องเที่ยวอะครับก็จะมีสวยที่สถาปัตยกรรมนั่นแหละตึกอะไรอะสวยแต่ว่าคนก็ไม่ได้ nice ขนาดนั้นแล้วก็มีพวกมิจฉาชีพเยอะเหมือนกันเยอะมาแบบในคราบนักท่องเที่ยวเลยแล้วก็เมืองก็ค่อนข้างไม่ค่อยสะอาดเท่าที่ไทยอะครับหลายๆที่ ที่สำคัญส่วนตัวนะคือคนไทยน่ารักครับต่างประเทศไม่ค่อยน่ารัก
นี่คือความจริงเลยจากที่เจอมา
ใช่จริงจริงๆเลยครับยิ่งเราเป็น Asian เป็นอะไรบ่อยนะครับเดือนหนึ่งก็สักสอง
บินบ่อยแค่ไหนอ่ะ
flight ยุโรป
โอ้โห ได้